สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย เอ้ย นายกิติชาตินะครับ ไม่ใช่เด็กชายนะครับ นายกิติชาติสายวิจิตรชื่อเล่นชื่อไทยนะครับ มาจากห้องสี่ทับสามนะครับ วันนี้ จะมาทำชีวะ วิดีโอชีววิทยานะครับ ของอาจารย์ณัฐวุฒิ
อ่าฉันเล่นไม่เคย
โพทองครับ ของอาจารย์ณัฐวุฒิโพทอง เอ้ยโพทิพย์นะครับขอโทษนะขออภัยด้วยครับ ของอาจารย์โพทิพย์ครับ เฮ้ยอาจารย์ณัฐวุฒิโพทิพย์นะครับผมขออภัยด้วยครับ ผมจะมาทำเกี่ยวกับระบบนิเวศของถ้ำน้ำนะครับ เกี่ยวกับปากถ้ำอะไรพวกนี้นะครับ พวกกับน้ำและก็พืชพันธุ์ต่างๆนะครับ มากมาย เนี่ยหน้าถ้ำ วันนี้ที่ผมมาคนเดียวไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเออกลุ่มในเพื่อนผมมันผมนัดไว้แล้ว และโทรตามเลยนะครับ ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่ถ้ำน้ำศรีธรรมสุขราชนะครับ เอางั้นก็เราก็เดินทางกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับถ้ำน้ำศรีธรรมโศกราชนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งซึ่งเป็นที่มีน้ำตกและแหล่งประวัติศาสตร์ของตำบล ขุนทะเลเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เรากำลังจะขึ้นไปที่ปากถ้ำนะครับเราก็ตามไปเลยครับ
仕草に今日もハート好き好きさりげな笑顔を深読みしすぎて思いいつか目にした君の街を瞳閉じても
กำลังจะขึ้นไปบนปากถ้ำนะครับ
แต่ไม่ขึ้นนะเอาดิ
นี่ก็คือต้นนะฮะต้นที่ใหญ่เนี่ยคือหน้าทางขึ้นนะครับ คือต้นมะเดื่อมะเดื่อนะครับ ต้นมะเดื่อนี่ภาษาใต้เรียกต้นอะไรวะ นะ ก็มะเดื่อนะฮะผมก็จำไม่ค่อยได้นะต้นใหญ่มากนะฮะน่ามีอายุหลายปีแล้วครับเอาขึ้นไปเลยครับ ตรงบันไดเนี่ยครับ ประมาณความสูงประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้าครับ ด้านบนนะครับจะมีความสูงมากกว่าสี่สิบห้านะครับ มากกว่าสี่สิบห้า สูงชันกว่านี้นะครับ รอบๆก็มีพวกน้ำพวกหินนะครับ พวกหินแล้วก็พวกต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่ก็คือต้นลังสาดเขานะครับ เคยเห็นไหมครับลังสาดเขา เป็นต้นที่ต้นไม้ที่ไม่หายากนะครับ หาดูได้ตาม ทั่วไปนะครับ มีการปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยนะครับเอาขึ้นต่อครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ ต้นเอาเราเดินผ่านมาคือต้นไม้จังหรือว่าไม้จัน ไม้จังนะครับ ต้นก็ประมาณหนึ่งคนโอบนะครับ ประมาณ ก็เป็นต้น กำ กำกำกำอะไรวะกำซิมกำซัม กำซัมนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็ เรามาถึงที่ที่มีบันไดชันมากแล้วครับ มากกว่าประมาณ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบองศาได้นะ มีป้ายนะครับ กรุณาทำตามด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มีพวกสัตว์ด้วยนะครับ จำพวกกระรอก นกหรือว่าอะไรพวกนี้ครับมากต่างๆนานาครับ นี่เป็นพวก เถาวัลย์นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ต่างๆนะครับ เอาเราขึ้นไปต่อครับ ตรงนี้ก็มีจุด ที่ยังไม่จุดนะครับหมดนอนตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้เกิดการ พังนะฮะมีเหล็กที่กั้นอยู่นะครับ มันได้พังลงไปแล้ว ยังไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายมาก แต่วิวที่สวยมากนะครับ
安心感なんてなくていい。感情的問題は捨てて単純
ที่นึงครับที่สามารถเห็นไฟ ฝายกันน้ำนะครับ ฝายกันน้ำที่อยู่ด้านล่างครับ จุดที่สวยมากนะครับ แต่ตอนนี้มันรกไปแล้วครับ ไม่มีการบำรุงบูรณะอะไรเลยนะครับ โอ้ ดูครับ เป็นฝายอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างสวยมากเลยครับ สามารถเห็นวิว ได้ไกลมากนะครับ ถึงไปจุดนู่นเลย เห็นไกลมากครับถือว่าเป็นจุดที่สวย ที่หนึ่งปากถ้ำนะครับครับเราไปต่อเลยครับพอเราได้มาถึงปากถ้ำนะครับ เราก็ได้ยินเสียงพวกสัตว์พวกเสียงนกเสียงกาอะไรพวกนี้มาก เงียบมากนะนี่ก็เป็นไม้ต้นไม้ เหลา หลาเตานะครับ ต้นใหญ่มากนะ ใหญ่มากครับโอบไม่ถึงเลย ถึงคนโอบไม่ได้เลย ตอนนี้เป็นไม้นวลจันทร์ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าใช่นะ ไป ตรงนี้เริ่มจะเริ่มเป็นทางลงนะครับ ทางลงถ้ำ เป็นทางลงถ้ำนะครับ รู้สึกว่างมากเลย บันไดจะเริ่มทางทางลงนะ นี่คือจุดที่สวยงาม พอเข้ามาถึงบริเวณปากถ้ำนะครับ รู้สึกว่าจะมีความชื้นของน้ำที่อยู่ภายในถ้ำนะครับ ได้ยินเสียงน้ำที่อยู่ภายในถ้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มี ความสวยอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเถาวัลย์ที่ลงมาจากด้านบนนะครับ ที่เป็นหน้าผานะครับ สวยจริงๆครับ เราลงไปต่อเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นปากถ้ำนะครับ พวกปากถ้ำนะครับ จากการสำรวจที่ผมดู ดูรอบๆนะครับ จะเป็นหน้าผาเป็นผาสูงมีนกที่อยู่ที่หน้าผาด้วยนะครับ มีนกมีพวกมอส เกาะตามก้อนหินเป็นพวกพวก พวกมอสพวก อะไรวะ เออพวก พวกพืชนี่แหละครับ เป็นพวกมอสส่วนใหญ่เป็นพวกมอสแล้วก็จะมีเป็นย่านของมันเป็นย่านพืชจะมีหินเต็มไปเลยครับ สัตว์ที่เจอได้ก็คือพวกนกนะครับ แต่กล้องของเราไม่สามารถจับภาพไว้ได้นะครับเพราะนกได้บินผ่านไปแล้วนะเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นถ้ำภายในถ้ำจะมีการเดินไฟไว้นะเดินหลอดไฟเป็นไฟฟ้านะแต่เขาไม่เปิดนะเพราะกลัวไฟรั่ว นะครับเดินลงไปนี่ วันนี้เราจะพามาดูเพียงแค่ปากถ้ำนะครับ เราไม่ลงไปแค่ปากถ้ำนะ ด้านล่างนิดนึงนะครับเพราะแสงเราไม่พอนะวันนี้ พอลงมาถึงรู้สึกว่าจะเห็นเหมือนครับเป็นหมอกฮะ รู้สึกได้ถึงลมพัดมาจากข้างล่างปากถ้ำนะฮะ เห็นเป็นหมอกของ ของน้ำเลยเป็นละอองน้ำขึ้นมาเลยฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ปากถ้ำแล้ว นี่คือทางลงแล้วครับ เอาละครับวันนี้สำหรับวันนี้ฮะเราก็ได้ความรู้อะไรมากมายเยอะแยะนะครับได้จากการสำรวจปากถ้ำนะครับ ถ้ำนี้ก็มีอายุ หลายร้อยปีนะฮะ เพิ่งค้นพบเมื่อปี ปีไหนก็ผมจำไม่ได้ฮะแต่ระยะทางที่ขึ้นมาจากนี้ประมาณยี่สิบเมตรนะฮะ ขึ้นจากด้านล่างจนถึงปากถ้ำประมาณยี่สิบเมตร ฮะ เราจะพาไปดูที่ปากถ้ำลงไปนิดเดียวนะฮะเพราะว่าเราไม่มีไฟฉายอะไฟฉายมีมาอันเดียวมันก็เลยไม่พอแสงไม่พอต่อการถ่ายทำครับ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วได้เจอหินงอกหินย้อยครับแต่ตอนนี้ ได้การได้หยุด การเจริญเติบโตไปแล้วนะครับเพราะว่ามีคนนะครับไปแตะซึ่งในมือของคนเรานะครับได้มีเกลือเป็นเป็นสารแบบเกลือเกลือเค็มๆไปแตะนะฮะ ซึ่งทำให้ทำให้หินงอกหินย้อยพวกนี้หยุดการเจริญเติบโตนะครับ นะครับลงกัน ระวังด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำชัดขึ้นนะครับ ที่บันได จะเริ่มลื่นแล้วนะครับเพราะมีละอองน้ำจากน้ำนะครับ ขึ้นมาเกาะที่บันไดนะ ตอนนี้เราก็มองดูปากถ้ำแล้วเป็นภาพที่สวยงามมากครับ ภาพที่สวยงามมากอีกภาพหนึ่งครับ ว้าว เอาครับ เจอกัน ปากถ้ำแล้วลงมาจากปากถ้ำประมาณสัก สิบเมตรนะครับลงความลึกประมาณไม่ใช่ความลึกประมาณสิบเมตรนะฮะลงมาประมาณตอนนี้ก็แสงของกล้องแสงของจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถลอดผ่านไปได้นะทำให้ถ้ำนี้จะมืดหมดเลยนะต้องใช้แสง แอล อี ดี หรือว่าไฟฉายนะในการเดินทางเข้าไปแต่วันนี้เราจะมาแนะนำ เพียง แค่ปากถ้ำนะครับ
If the size of the sky makes you cry, they come back and they cry so that I might could argue これで五度目の別れ話です。でも今回は
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ การถ่ายทำก็ยังไปด้วยดีนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำคัญเลย สถานสถานที่ครับผู้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่คือโรงเรียนสุขุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ถ้ำน้ำสี่ทำสุกราชนะครับอยู่ที่ตำบลสุเลยครับอย่าลืมครับว่างๆมาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขอขอบคุณก็คือทีมงานที่สำคัญด้วยนะครับก็คือคุณออมอาทิตย์สวนกุหลาบนะครับสี่ศูนย์สามนะครับแล้วก็คุณเกมสี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่แล้วก็ คุณต้นนะครับสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สามนะครับ แล้วก็ถ้าให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.